สวัสดีครับผมน็อตจากช่อง Not Present ครับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ไรเดอร์สายวินเนี่ยนะครับให้ความสนใจกับการทำงานรับส่งผู้โดยสารแบบถูกกฎหมายกันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Grab Bolt Line Man นะครับหรือแอปอื่นๆที่รับส่งผู้โดยสารด้วยรถมอเตอร์ไซค์วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงว่าถ้าเราจะไปทำให้รถเราตัวเรานะครับวิ่งวินแบบถูกกฎหมายเนี่ยมันคุ้มค่าหรือไม่ ก็จะมาพูดกันในเรื่องนี้นะก็คือว่าถ้าสมมุติว่าคนที่มีป้ายเหลืองอยู่แล้ว มีใบขับขี่สาธารณะอยู่แล้วรถจักรยานยนต์ไม่เกิน 125 ซีซีอยู่แล้ว อันเนี้ยคนพวกเนี้ยเหมาะมากเลยนะครับที่จะเข้าไปวิ่งรับส่งผู้โดยสารผ่านแอป ก็ยกตัวอย่างเช่นอย่างพี่วินมอเตอร์ไซค์เดิมอยู่แล้วนะครับควรที่จะสมัคร รับส่งผู้โดยสารผ่านแอปด้วย เพราะในอนาคตเนี่ยนะครับเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะใช้กฎหมายในตัวนี้แหละ นะครับในการที่จะรับส่งผู้โดยสาร นะครับและถ้าใครที่เห็นควรว่าโห มีใจรักเหลือเกินนะครับชอบมากเลยที่อยากจะวิ่งงานวิน บุคคลพวกนี้ก็น่าทำเช่นเดียวกัน นะครับสำหรับคนที่มีทุกๆอย่างครบอยู่แล้วตอนนี้สิ่งที่จะต้องทำก็คือต้องไปยื่นหนังสือการใช้รถจักรยานยนต์ผ่านแอปพลิเคชันที่กรมการขนส่งทางบก และก็ต้องใช้เอกสารที่เป็นหนังสือรับรองจากแอปพลิเคชันที่ท่านวิ่งอยู่ และก็เอกสารการแสดงภูมิลำเนาที่พักอาศัยในจังหวัดของท่านนะครับ อย่างตัวนี้ก็คือของกรุงเทพนะครับ จะต้องใช้เอกสารที่แสดงว่าเราเนี่ยอยู่บ้านที่กรุงเทพนะครับ มีทะเบียนบ้านที่กรุงเทพด้วยนะครับ และก็ใช้สำเนาใบขับขี่สาธารณะ และก็สำเนาเล่มจดทะเบียนรถจักรยานยนต์นะครับ ไปยื่นให้ที่กรมการขนส่งทางบก ขนส่งเนี่ยเขาก็จะให้เบอร์โทรศัพท์มานะครับ ไว้สำหรับตรวจสอบความคืบหน้านะครับ หลังจากที่เราส่งเอกสารไปแล้ว 15 วัน นะครับ เราสามารถโทรไปสอบถามความคืบหน้าได้ หลังจากที่เรายื่นไปแล้ว และเมื่อดำเนินการเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้เอกสารหลักฐานแบบแจ้งความประสงค์ขอหนังสือรับรองอย่างถูกต้อง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ และเราก็เอามากรอกในแอปพลิเคชัน Grab Bolt Line Man อะไรได้เลย ไม่แน่ใจว่า Line Man มีให้กรอกหรือไม่ Bolt มีให้กรอกหรือไม่ แต่ถ้า Grab นะครับจะมีให้กรอกแบบอัปเดตเอกสารนะครับ ก็เอามาอัปเดตแล้วก็วิ่งรับส่งผู้โดยสารแบบสบายใจได้เลย นะครับ ตอนนี้ตัดภาพมานะครับ กับคนที่ไม่มีอะไรเลยล้นๆเลย มีโอกาสที่จะ น่าทำไหม คุ้มค่าที่จะทำไหม สมมุติว่าท่านมีรถ 125 ซีซีอยู่แล้ว อันนี้ใช้ได้ มีใบขับขี่สาธารณะอยู่แล้ว อันนี้โอเค มีภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพอยู่แล้ว นะครับ ก็ใช้ได้ แต่ไม่มีป้ายเหลืองอย่างเงี้ย อันเนี้ยพี่น็อตคิดว่าน่าทำ แต่ถ้าตัดภาพกลับมาเราไม่มีรถจักรยานยนต์ 125 ซีซี คือมีคันเดิม 160 ซีซี 150 ซีซี PCX ADV NMAX มี Forza XMAX หรือมีรถอื่นๆที่ CC เกิน จำเป็นจริงๆหรือที่เราจะต้องไปถอยรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่ที่มีขนาด 125 ซีซี พี่น็อตมองว่าอันนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะจะเป็นการสร้างภาระให้กับไรเดอร์ นะครับที่จะต้องผ่อนรถมอเตอร์ไซค์ต่อไปอีก นะครับถ้าเรามีมอเตอร์ไซค์คันเดิมอยู่แล้ว คันเดิมมันจะทำให้เราเฟ้อมีมอเตอร์ไซค์หลายคัน คันนี้ไม่ได้ใช้คันนี้ได้ใช้แล้ว นะครับการต่อทะเบียนต่อภาษีทำประกันมันก็จะเยอะ เพราะว่าบ้านพี่น็อตเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เยอะเข้าใจเลยนะครับว่าคนที่มอเตอร์ไซค์เยอะเนี่ย ต่อภาษีต่อทะเบียนเนี่ย เสียเงินเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีคันที่ถูกไม่ได้ใช้และก็มีคันที่ได้ใช้อยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นมันจะเฟ้อเกินไปและก็เกินความจำเป็นมากเกินไปที่เราจะต้องเอาเงินไปถอยรถ 125 ซีซีสำหรับวงเล็บนะครับสำหรับ คนที่ขับบ้างและไม่ขับบ้างคนที่เป็นสายพาร์ทไทม์อันเนี้ย พี่น้องคิดว่าน่าจะไม่ค่อยคุ้ม นะครับแต่ถ้าคนที่แบบว่า ฉันจะทำอาชีพนี้เลย 125 ซีซีต้องไปเอามาเดี๋ยวนี้ไปเอามาเลยครับคุ้ม ถ้าคุณจะยึดเป็นอาชีพเป็นอะไรไปเอามาเลยพี่น้องคิดว่าน่าจะโอเคแต่ถ้าขับบ้างไม่ขับบ้างเป็นพาร์ทไทม์เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ถ้าจะเอาเงินไปถอย 125 ซีซีทั้งที่ตัวเองก็มีรถอยู่แล้วพี่น้อยคิดว่าอาจจะฟุ่มเฟือยมากจนเกินไปครั้นจะเอาเงินก้อนที่เราเก็บเงินมานะครับไปซื้อทุ่มทุนเลยไปซื้อ 125 ซีซีมาพี่น้อยคิดว่าก็อาจจะ ดูไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับก็เลยมาบอกในคลิปวิดีโอนี้นะให้ทุกคนชั่งใจกันไว้ดีๆแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่แก้ที่ตัวเองเลยตอนนี้เราเริ่มจะไปให้คนอื่นแก้ก็คือการแก้กฎหมายนะครับให้รถที่มีเกินกว่า 125 ซีซีสามารถวิ่งงานวินได้พี่น้อยคิดว่าถ้าเขายอมรับจริงๆอาจจะใช้เวลาในการแก้กฎหมายอยู่หลายปีไม่ว่าจะแก้ที่ตัวเองหรือแก้ที่กฎหมายถ้าแก้ที่ตัวเองใช้เงินถ้าแก้ที่กฎหมายใช้เวลาส่วนขั้นตอนของการทำใบขับขี่สาธารณะเป็นขั้นตอนที่ง่ายและก็ easy ที่สุดใช้เวลาไม่เกิน1เดือนนะครับในการทำเพียงแค่เราต้องจดจำข้อสอบความรู้ต่างๆและก็เข้าไปสอบ ง่ายมากนะครับแต่การทำป้ายเหลืองนั้นยากเฮ้ยทำไมพี่น็อตพูดว่ายากยากครับถ้าคนที่ รถนั้นไม่ใช่รถเป็นของตัวเอง รถยังติดไฟแนนซ์รถยังผ่อนไม่หมด ไฟแนนซ์ส่วนใหญ่ขอพูดตามตรงนะครับมันสามารถเบิกเล่มได้มีค่าใช้จ่ายในการเบิกเล่มไม่เกิน 5,000 บาท แต่ไฟแนนซ์ส่วนใหญ่จะไม่อนุญาตให้เราเบิกเล่ม ต้องเอาเงินมาปิดค่างวดรถทั้งหมดก่อน จึงจะสามารถนำเล่มไปเปลี่ยนเป็นป้ายเหลืองได้อันนี้คือปัญหาสำหรับคนที่ยังผ่อนรถอยู่เป็นจำนวนมากที่อยากขับงานวิน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเอาเงินไปโปะเนี่ยและเราจะมาผ่อนรถทำไมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่มั้งถ้าเราจะเอาเงินมาโปะเพื่อจะเอาไปทำเป็นป้ายเหลืองต้องซื้อรถใหม่ต้องพี่น็อตว่ามันจะใช่หรือวะทั้งที่เราอาจจะขับบ้างไม่ขับบ้างแบบเนี้ยเข้าใจพี่น็อตใช่ไหมครับแต่ถ้าคนที่อยากจะขับเนี่ยอยากจะจริงจังในเรื่องนี้เอาเลยครับพี่น็อตคิดว่าดีรายได้ก็อาจจะดีด้วยแต่ถ้ามองในภาพของราคาค่ารอบตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าค่ารอบเนี่ยเขาจะถูกคิดตามราคาของพี่วินมอเตอร์ไซค์เป๊ะๆเลยหรือไม่ นะครับแล้วการรับจากแอปพลิเคชันรับได้ไกลได้ใกล้สูงสุดระยะทางกี่กิโลเท่าไหร่นะครับไม่ใช่ว่าไปรับ6โล25 บาท <laughs> ไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มนะแบบนี้แย่เหมือนกันนะคนที่วิ่งผ่านแอปซวยเลยแต่ถามว่างานเยอะไหมงานน่าจะเยอะเพราะว่ามันจะคัดคนออกอีกเยอะเลยที่คุณสมบัติไม่ให้ นะครับที่คุณสมบัติไม่ได้หลักฐานไม่ครบ มันจะคัดคนเยอะนะครับออกจากระบบแต่ตอนนี้มันจะมีการที่จะเริ่มทำให้ partner ไรเดอร์ต่างๆเนี่ย ค่อยๆที่จะเข้าสู่ระบบทีละขั้นตอนเรื่อยๆในตอนนี้เราก็ลองไปทำดูก็ได้ทำใบขับขี่สาธารณะนะครับรถเราไม่เกิน125 ซีซีอยู่แล้วแบบนี้พี่น้อยคิดว่าน่าจะได้นะครับค่อยๆทำไปทีละอันทีละอันแต่อย่าลืมว่ามันต้องใช้เวลาทุกๆขั้นตอนเพราะฉะนั้นพี่น็อตก็เลยอยากจะบอกในคลิปวิดีโอนี้ด้วยความจริงใจว่าถ้าใครที่ขาดเพียงบางรายการเนี่ยอันนี้น่าทำต่อนะครับน่าทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายเข้าระบบไปเลยนะครับโอกาสที่จะสร้างงานสร้างอาชีพก็มีแต่ถ้าใครที่คิดว่าโอ้โห มันขาดเยอะเหลือเกินเนี่ยพี่น้องคิดว่า มันน่าจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันลงทุนเยอะมอไซค์มีอยู่แล้วต้องซื้อมอไซค์ใหม่อย่างเงี้ยนะครับรถผ่อนอยู่ต้องไปเบิกเล่ม นะเขาไม่เบิกเล่มไม่ได้ต้องเอาเงินไปโปะ แล้วเอาเงินมาจากไหน นะครับมันไม่ได้รวยเหมือนในทีวีนะครับชีวิตจริงโอ้โหทุกอย่างแพงหมด นะเพราะฉะนั้นพี่น้องก็เลยเข้าใจว่าอยากจะให้ทุกคนชั่งใจในการดูคลิปวิดีโอนี้ว่า เฮ้ยเรา ควรทำหรือเปล่าวะ เราวิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างแบบนี้แต่ถ้ามองถึงความคุ้มค่าบางทีเราซื้อรถมา บางทีเราเบิกเล่มมานะครับต้องลางานไปทำตรงนั้นตรงนี้ด้วยเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเสียการเสียงานถูกไล่ออกจากงานได้หรือเปล่าแบบนี้นั่นคือสิ่งที่พี่น๊อตอยากจะให้ทุกคนตัดสินใจดีๆก่อนที่จะทำให้มันถูกต้อง ก่อนที่จะทำงานวินรับส่งผู้โดยสารผ่านแอปอย่างถูกต้องตามกฎหมายทำถูกมันดีอยู่แล้วครับแต่คุณสมบัติเราให้ไหมมันได้หรือเปล่าเราเป็นคนต่างจังหวัดนะครับไปอยู่กทมแม่งญาติไม่มีเลยไปอยู่ห้องเช่า แล้วจะเอาใครเซ็นรับรองล่ะว่าเราอยู่ที่นั่นถูกไหมครับมันก็ไม่ได้แหละนะไปซื้อรถมาซะแล้วอย่างเงี้ยเจ๊งเลยถูกไหมครับโอ้ไปซื้อรถ125 ซีซีมาแต่ตัวเองบ้านไม่ได้อยู่ในกรุงเทพไปซื้อรถมารถยังผ่อนอยู่นะครับมีคนเซ็นรับรองให้แต่ทำป้ายเหลืองไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่น๊อตก็เลยมาพูดในคลิปวิดีโอนี้ถึงเหตุผลความเป็นไปได้คนที่ทำได้โอ้โหดีเลยนะครับพี่น๊อตคิดว่ารายได้ก็น่าจะดีนะครับเพราะคนออกไปเยอะแต่คนที่ยังทำไม่ได้บางทีมันอาจจะต้องใช้ต้นทุนในการทำทั้งต้นทุนทางเงินและก็ทางเวลาด้วยเพราะฉะนั้นต้องตัดสินใจให้ดีนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้และพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ